วันนี้เรามาเข้าสู่เนื้อหา EP ที่ 2 กัน ก็เป็นบทที่ 1 ของหนังสือเล่มนี้เขากล่าวถึงพลังงานน่าพิศวงของนิสัยเล็กๆ เนื้อหาเนี่ยก็ได้กล่าวถึงทีมปั่นจักรยานของอังกฤษที่ผ่านมาเนี่ยก็มีภาวะตกต่ำมากๆนะใน 100 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการคว้ารางวัลเหรียญทองเนี่ยได้แค่เหรียญเดียวแค่นั้นเอง บริษัทที่ขายจักรยานอันดับต้นๆของยุโรปปฏิเสธที่จะขายจักรยานให้เพราะกลัวเสียชื่อนั่นเอง กลัวว่าจะทำให้นักกีฬาจักรยานคนอื่นเนี่ยไม่กล้าใช้จักรยานแบรนด์ของเขานั่นเอง แต่ทุกอย่างก็มีจุดเปลี่ยน ตั้งแต่สหพันธ์จักรยานแห่งอังกฤษได้จ้างเดฟเรลฟอร์ดนะครับมาเป็นผู้อำนวยการ เขาก็ปรับเปลี่ยนทุกอย่างแม้แต่เรื่องเล็กเช่น การออกแบบอานจักรยานให้นั่งสบายขึ้น ใช้แอลกอฮอล์เช็ดล้อรถเนี่ยให้เกาะถนนได้ดีขึ้น เปลี่ยนแบบชุดแข่งสอนการล้างมือให้กับนักปั่นจัดที่นอนให้กับนักปั่นเนี่ยให้นอนหลับสบายขึ้นแม้กระทั่งการทาสีรถขนจักรยานก็ยังเปลี่ยนสีที่สามารถสังเกตได้ว่าฝุ่นที่เกาะจักรยานเนี่ยมากหรือน้อยอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่าเมื่อมีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้จากนั้นแค่ประมาณ 5 ปีทีมปั่นจักรยานจากอังกฤษนะครับก็สามารถคว้าเหรียญทองนะได้มากกว่า 60% ของทุกรายการที่มีการแข่งขันทำลายสถิติโอลิมปิกที่ลอนดอนนะครับ9รายการ มีการทำลายสถิติโลก7รายการ และเริ่มมีนักปั่นจักรยานของอังกฤษชนะในรายการทัวร์เดอฟรองซ์นะครับซึ่งเป็นรายการที่ได้รับการยอมรับมากในระดับโลกเท่านั้นยังไม่พอนะหลังจากนั้นเนี่ยนักปั่นจากอังกฤษยังทำลายสถิติชนะทัวร์เดอฟรองซ์เนี่ย5ปีจาก6ปีที่ลงแข่งเลยทีเดียว คิดดูนะครับว่าแค่10ปีตั้งแต่ปี 2007 ไป 2017 นักปั่นจักรยานของอังกฤษชนะอันดับโลกไปทั้งสิ้น 178 ครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้100 ปีเนี่ยชนะแค่ครั้งเดียวเองและถือเป็นช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของวงการปั่นจักรยานของอังกฤษเลยอะไรคือสิ่งที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยแบบนี้ทำให้ทีมปั่นของอังกฤษเปลี่ยนผลลัพธ์ได้มากขนาดนี้นั่นคือการเปลี่ยนเรื่องเล็กๆน้อยๆสะสมกันนานพอในทางคณิตศาสตร์พบว่าถ้าเรามีการเปลี่ยนตัวเองวันละ 1% นะเมื่อผ่านไป1ปีเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปจากเดิมได้ถึง37เท่าทีเดียวถ้าผ่านไป5ปีจะเปลี่ยนแปลงมาได้มากขนาดไหนมันก็เลยไม่แปลกครับที่ทีมอังกฤษชนะรางวัลเนี่ยถึง178ครั้งในช่วงแค่10ปีนั้นเองเขาก็เลยมีการเปรียบเทียบการเปลี่ยนนิสัยทีละนิดทีละหน่อยเหมือนการที่เราฝากดอกเบี้ยสะสมทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆช่วงแรกเนี่ยอาจจะดูเหมือนได้น้อยๆแต่เราสามารถอดทนนะครับแล้วก็ทบต้นทบดอกไปเรื่อยๆเมื่อถึงจุดหนึ่งเราจะพบว่าเราจะมีเงินในบัญชีที่เราฝากไว้เนี่ยเป็นยอดที่มากเลยทีเดียวก็บอกนิสัยของเราเนี่ยเหมือนดาบสองคมถ้าเราเปลี่ยนไปด้านใดด้านหนึ่งทีละนิดโดยเฉพาะถ้าเราเปลี่ยนไปในด้านดีทีละนิดชีวิตเราก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าเราเปลี่ยนไปในด้านที่แย่ชีวิตเราก็จะแย่ลงโดยที่เราไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าวันนี้ชีวิตเรายังไม่ได้ดังใจให้เราเริ่มตั้งใจตั้งเป้าหมายในการค่อยๆปรับเปลี่ยนกิจวัตรบางอย่างในแต่ละวันของเราที่มีผลต่อการประสบความสำเร็จในชีวิตทีละนิดไปในทางด้านที่ดีขึ้นเสมือนช่างหินที่ใช้ค้อนทุบหินให้แยกจากกันมีการแตกของหินในครั้งที่101แต่จริงๆแล้วหินไม่ได้แตกในครั้งที่101นะครับแต่มันค่อยๆสะสมการแตกมาตั้งแต่การตีครั้งที่1นั่นเองแค่ยังไม่แสดงผลออกมาแค่นั้นเองซึ่ง สภาวะที่ยังไม่แสดงผลออกมานี่แหละทำให้คนหลายคนนะครับล้มเลิกที่จะทำกิจวัตรนั้นๆแต่ถ้าเรายังทำกิจวัตรนั้นๆต่อไปแม้ว่ายังไม่ได้ผลลัพธ์ก็ตามเราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการและอะไรที่ทำให้เรายังคงทำเรื่องเดิมๆต่อไปโดยที่เรายังไม่หยุดทำซะก่อนเขาบอกว่าการที่เรากลับมาโฟกัสที่กระบวนการก็เป็นทางหนึ่งที่ทำให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการได้เช่นถ้าเราเป็นโค้ชปลายทางแล้วเราเป้าหมายเราคือต้องการเป็นแชมป์ถูกไหมแต่ถ้าเราคิดแค่เรื่องแชมป์อย่างเดียวไม่สนใจกระบวนการคือการคัดเลือกนักกีฬาดีๆหรือการฝึกซ้อมดีๆเนี่ยเราก็ไม่อาจไปถึงเป้าหมายนั้นได้คนอาจจะมีเป้าหมายเหมือนกันแต่ประสบความสำเร็จได้ไม่เหมือนกันเพราะคนหนึ่งอาจจะสนใจแค่เป้าหมายแต่ไม่มีกระบวนการในการไปสู่เป้าหมายนั้นนั่นเองข้อเสียของการไม่ได้ยึดติดกับกระบวนการอีกข้อคือเราจะไม่มีความสุขระหว่างในการทำกระบวนการเลยเพราะว่าเราตั้งความสุขไว้ที่ปลายทางหรือผลลัพธ์เท่านั้นเองต่างกับคนอีกคนหนึ่งที่เอาความสุขไว้ที่กระบวนการทุกครั้งที่เราทำแต่ละกระบวนการเราก็สามารถมีความสุขได้ข้อเสียของการยึดติดกับเป้าหมายอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้เอาใจผูกไว้กับกระบวนการอีกข้อก็คือถ้าเราถึงเป้าหมายแล้วเราอาจเป็นอีกคนหนึ่งที่อาจจะหมดแรงบันดาลใจได้ง่ายๆเหมือนกันถ้าเราตั้งเป้าหมายไว้ที่การวิ่งสู่เส้นชัยในเวลาที่กำหนดเราอาจเลิกซ้อมเมื่อเราได้ตามเป้าหมายนั้นแล้วแต่ถ้าเรามีความสุขกับการได้ทำลายสถิติทุกครั้งระหว่างซ้อมการเข้าเส้นชัยก็เป็นแค่ผลลัพธ์ครั้งหนึ่งของเราเท่านั้นและสามารถตั้งเป้าหมายที่สูงขึ้นต่อไปได้โดยที่ไม่หมดแรงบันดาลใจนั่นเองและกุญแจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆให้กลายเป็นคนใหม่ก็คือการให้ความสำคัญของกระบวนการไปถึงเป้าหมายนั้นๆนั่นเองเมื่อเราใส่ใจเรื่องกระบวนการต่อเนื่องเราก็จะได้เป้าหมายตามที่เราต้องการโดยอัตโนมัติเมื่อเราใส่ใจเรื่องกระบวนการต่อเนื่องจนครบถ้วนเราก็จะได้เป้าหมายตามที่เราต้องการโดยอัตโนมัติแน่นอนเราได้ข้อคิดอะไรบ้างข้อที่1เลยการจะทำอะไรให้สำเร็จยิ่งใหญ่ต้องใช้เวลาในการสะสมดังเขาเปรียบการทบต้นดอกเบี้ยในช่วงสั้นๆอาจจะเห็นผลต่างไม่ค่อยมากแต่เมื่อผ่านไปหลายปี5ปี10ปีเราก็จะเห็นจำนวนดอกเบี้ยเรื่องเงินในบัญชีเรามากขึ้นจนน่าแปลกใจเลยทีเดียวการเปลี่ยนนิสัยก็เหมือนกันในช่วงแรกเราอาจจะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราใช้เวลาเปลี่ยนแปลงที่นานพอและมากพอเนี่ยเราอาจจะจำวันแรกที่เราเริ่มเปลี่ยนแปลงไปได้ด้วยซ้ำข้อที่2ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อถ้าเราให้เวลากับสิ่งที่เราทำมากพอข้อที่3ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเมื่อเรามีเป้าหมายในงานนั้นแล้วเราต้องหากุญแจสำคัญของอาชีพเราให้เจอว่ากระบวนการในการไปสู่เป้าหมายของอาชีพเราคืออะไรแล้วโฟกัสที่เรื่องนั้นถ้าคุณอยู่ในกระบวนการของงานมากพอนานพอยังไงคุณก็ประสบความสำเร็จในอุตสาหกรรมที่คุณทำแน่นอนถ้าเนื้อหานี้มีประโยชน์ใน YouTube ฝากกดติดตามกดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับใน TikTok ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์ด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Learning Library